หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้
พี่วันชัย นี่ นี่ นี่เธอคิดจะทำอะไรอ่ะ นี่เธอรู้จักหักห้ามใจบ้างสิหัดเป็นกุลสตรีบ้าง นี่เธอรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามีใครมาเห็นเข้าว่าคุณผู้หญิงของบ้านเนี่ยย่อมมาหาผู้ชายถึงห้องอะฮะ จ้องฉันทำไม นี่ ฉันพูดกับเธออยู่นะตอบฉันสิ
ฉันอิ่มแล้วจ้ะ เก็บจานไปได้เลย <laughs> วันนี้กับข้าวอร่อยจัง ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวัน ฉันคงอ้วนแย่เลย <laughs>
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าละเมออะ เฮ้ย อุ๊ยตายแล้ว